สรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ด้วยสัจจวาจาของข้าพเจ้าพระครูกิตินนทคุณ เจ้าอาวาสวัดบางจาก ขอนมัสการขอนอบน้อม ขออาราธนาขออัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณของหลวงปู่บุญยังจันทสาโร พระครูเกษมจริยาภิรมย์อดีตเจ้าอาวาสวัดบางจาก คุณของพระเถระทุกองค์ คุณของเทพพยดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 4 ชั้นบาดาล 1 ชั้นมนุษยโลก คุณของพระวิสุทธิเทพ พระอริ